จ้าเอ๋ มานี่มา มาหาแม่มา มาหาแม่เร็ว มา เมื่อกี้เขามานอนเล่นตรงพื้นตรงนี้นะคะ ฮะ มองทำไม อะ มองทำไมลูก มองแล้วไม่เข้ามาหาแม่ ฮะ เอาอะไรไหม ขาดเหลืออะไรไหมฮะ อยู่ที่นั่นน่ะ เนี่ย ปีโป้ ปีโป้ขู่พี่กี้ พี่กี้ก็จะมานอนแอร์ ปีโป้เนี่ย เอาแต่ใจตัวเองนะปีโป้อะ ใช่ไหมพี่กี้ ไปละ ไปนู่นละ ข้าวนึ่งครับ ข้าวนึ่ง นกน้อย นึ่งครับ คิดอะไรอยู่ลูก ฮะ ข้าวนึ่งคิดอะไรอยู่ หนูคิดอะไรอยู่ลูก หืม เอ้ย ท่านอนเขาสิเนี่ย แม่ไฝ วันนี้แม่เพิ่ง ได้มานั่งหาเด็กๆนะคะ นั่งคุยกับเด็กๆนะคะ ทำงานทั้งวันเลยวันนี้ ทำงานทั้งวันเลยนะคะ พอแม่มานั่งเด็กๆก็มานั่งตามนะคะ มาตามกันหมดเลย งานแม่จะเยอะทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ซักผ้าเด็กๆ ทำอะไรต่ออะไร แพ็คของ แพ็คมะม่วงด้วยนะคะ FC ทุกท่านอุดหนุนมะม่วงแม่เกียงขอบคุณมากๆเลยนะคะ รอบนี้น่าจะแก้ตัวได้นะคะ เพราะว่ารอบนี้รู้สึกว่า มะม่วง จะแก่แล้วนะคะ น่าจะแม่เกียงให้ไปสุกที่นู่นนะคะ อย่าฉี่ตรงนี้ ดูนะคะเนี่ย วิ่งกัน วิ่งกัน ดู จะฉี่ตรงนี้นะคะ เนี่ย ข้าวเหนียวเนี่ย ดีนะที่แม่เห็นทันนะ แม่เห็นทัน พอแม่ห้ามนะ วิ่งกันฮือเลย เนี่ยค่ะ เนี่ย ดีนะที่ เห็นทันและฉี่ไปนิดเดียวนะคะ ร้ายจริงๆ ข้าวเหนียวเนี่ยไปไหนละ เนี่ย เหนียว อันนี้ <laughs> นี่ปั้นเหนียวไปไหนละ เหนียวหายไปไหนละ โอ้ย คนเขานั่งกำลังนั่งคุย ฉี่เฉยเลยนะนกน้อยเนาะ โอ้ย อะไรจะขนาดนั้น เขานึ่งนี่ไม่ตกใจอะไรกับเขาเลยนะคะหนุนข้าวเหนียวไปโน่นละเนี่ยตัวแสบของเรา เดินตัวโก่งใส่เขาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นตัวโก่งใส่สมชายได้เห็นไหม แสบจริงๆนะคะมีนักเลงขึ้นมาใหม่นะคะคือข้าวเหนียวนะคะ แสบทุกอย่าง แม้แต่ฉี่นะคะวันนี้แม่ซักผ้าเยอะเลยนะคะ ฉี่ก็ฉี่ไปทั่วเลยค่ะเบาะนี่คือต้องเก็บไปซักหมดเลยนะคะมีแต่ฉี่มีแต่กลิ่นฉี่เลยนะคะ มีของวางไม่ได้นะคะบ้านแม่เกียงเนี่ยบ้านที่มีแมวเยอะมันจัดระเบียบยากนะคะ จัดระเบียบยาก เพราะว่าจะมีของสวยๆงามเนี่ยมาตั้งมาวางไม่ได้เลยนะคะ1ขนแมว2ฉี่3เด็กๆเล่น พังหมดนะคะไม่เหลือนะคะเนี่ยค่ะ ใครที่มีบ้านแมวเยอะๆเนี่ยไม่ต้องมาหวังจะให้แมวบ้านสวยงามนะคะไม่ต้องหวังเลยนะ <laughs> เป็นเหมือนแม่เกียงไหมคะบ้านใครเป็นเหมือนแม่เกียงมั่งมันจัดระเบียบไม่ได้หรอกค่ะยังไงก็จัดไม่ได้ หรือว่าแม่เกียงทำไม่เป็นหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ว่าไม่รู้คนอื่นเขาจัดได้หรือเปล่าแต่แม่เกียงจัดระเบียบไม่ได้ วางไว้คือจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่แบบเกเรอ่ะอย่างเช่น ข้าวเหนียวก็ชอบฉี่ แล้วก็ ข้าวปั้นก็ชอบฉี่แล้วก็โชกุนก็ชอบฉี่นะคะสะบัดฉี่แล้วก็ใครอีกคนหนึ่งรู้ป่ะข้าวกล้อง นี่ก็ชอบฉี่รู้ไหมข้าวกล้องเขาทำยังไงเวลาแม่นั่งทำอะไรก็แล้วแต่ ข้าวกล้องจะมาฉี่ใส่แม่นะคะ จะมายืนฉี่ใส่หลังแม่ทุกครั้งนะคะ แม่ก็แบบโอ้โหต้องคอยระวังเวลานั่งอยู่ข้าวกล้องมาหานี่แม่ต้องระวังเลยนะคะบางทีแม่ อุ้มข้าวสวยหรืออุ้มข้าวใหม่กินข้าวอยู่อย่างเงี้ยข้าวกล้องเดินเดินมาเนี่ย โอ้โห ข้างหลังอุ่นๆนี่คือหันไปคือข้าวกล้องละมาฉี่ใส่แม่นะคะ ร้ายนะ น่ะอยู่บนกรงของเขาหน่อยข้าวกล้อง ร้ายนะคะแต่ละคนน่ะ มันมีหลายรสชาตินะคะ เลี้ยงแมวเยอะๆนี่มีหลายรสชาติ มี ทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ เนี่ยอย่างตรงนี้แม่จะนั่งอ่ะก็นั่งไม่ได้นะคะเพราะว่านกน้อยเนี่ยเขาจะขึ้นมานั่งตักแล้วบางทีก็ขึ้นมาขี่คอขี่หลังแม่นะคะ <laughs> นกน้อยเขารักแม่ เนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหมแตงกวา แตงกวาลูกเป็นไงมั่งลูก ลูกหนูเป็นไงมั่งคะ ฮะเป็นไงมั่ง ฮะ วันนี้ออกมาไม่กกลูกใช่ไหม ไม่กกลูกแล้วเนาะ ลูกเริ่มโตแล้วนะ เดี๋ยวหน่อยก็ลืมตานะคะ อีกหน่อยเด็กๆก็ลืมตากัน วันที่ 29 เมษา เด็กคลอด ออกมาดูโลกภายนอกนะคะ แม่เขาก็เริ่มสบายใจ กินแต่อาหารเปียกเขาอะ <laughs> ตั้งแต่คลอดลูกเนี่ย ใช่ไหม เอ๊ะ นอนเล่นนะคะ ก็ค่อยๆออกมานะคะ แตงโมเนี่ยค่อยๆออกมาทีนิดทีหน่อยนะคะ แต่ถามว่ากลัวแม่ไหมกลัวค่ะ ก็ยังไม่ไว้ใจใครเลย ไม่ไว้ใจใครเลยนะคะ แต่เขาก็ออกมานั่งเล่นนะคะ นี่แม่เปิดไฟก็ถึงเข้าไปข้างใน ถ้ามืดๆหน่อยก็จะออกมานั่งแถวๆนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะปิดไฟให้เขาแล้ว เพราะว่าเปิดไฟถ่ายคลิปเขา ว่าไงลูก จ๊ะเอ๋ น้ำข้าว น้ำข้าวเหรอลูก ดูปุ้น แม่ปิดไฟแล้วนะ ปิดไฟแล้วนะ อยู่นั่นนะ ไม่มีใครกวนแล้วนะ รู้ไหม เออ ไม่กวนแล้วเนาะ หลับตา เวลาคุยด้วยหลับตาตลอดเลยเราอะฮะ คุยด้วยหลับตาตลอดเลย